สวัสดีครับผม มื้อนี้ผมสิมาเว้าเรื่อง พ่อค้าแม่ค้านะผมที่เพิ่นขาย ลูกปลาพันธุ์ปลานะครับ ก็อยากจะให้มีความ ซื่อตรงนะครับผมกับลูกค้าแหน่จักหน่อยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผม ผมจะพามาเบิ่งเกี่ยวกับโครงการนะครับผมที่ผมได้วางแผนเอาไว้ คือเราสิขุดบ่อเป็นแนวยาวนะครับผมก็จะประมาณห้าบ่อนะครับผม ส่วนดินขอบบ่ออ่า ด้านที่หนึ่งนี่ผมจะทำการปลูกต้นไม้เป็นพวกไม้ยืนต้นนะครับ ก็จะมีพวกอ่าต้นทุเรียน ต้นเงาะต้นละมุดนะครับผม ต้นมะพร้าวแล้วก็พวก มะเขียบมะนาวนะครับ ส่วนขอบบ่ออีกด้านหนึ่งนะครับผมตามแนวยาวนะครับ ผมก็สิทำการ เฮ็ดเป็นกระชังบกนะครับผมไว้สำหรับเลี้ยงปลา ตอนนี้ก็ได้เริ่มลงไปแล้วนะครับผมบางส่วน ที่นี่มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับผมที่ผมได้เกริ่นไว้ข้างต้นนะครับ ผมได้ออกไป อ่าย่างซื้อปลานะครับผมแล้วก็สอบถามราคาปลามานะครับ ว่าปลา ชนิดนี้โตขนาดนี้ราคากี่บาทนะครับ พอมื้อต่อมานะครับผม ผมก็เลยได้โทรไปสั่งอ่าลูกปลาพันธุ์ปลานะครับกับแม่ค้าที่ผม ซื้อนำเป็นประจำล่ะครับ ผมก็ได้ซื้อพันธุ์ปลานำเพิ่นหลายอย่างอยู่นะครับผมก็เริ่มตั้งแต่ปลาหมอ ปลานิลแล้วก็ปลากดเหลืองพู้นล่ะครับ พอมามื้อนี้นะครับผมผมก็ได้โทรสั่ง พันธุ์ปลานำเพิ่นตามปกตินั่นล่ะครับ แม่ค้าเพิ่นบอกว่าปลาเบิดครับที่นี่ที่ผมสั่งไปก็คือปลาดุกพันธุ์รัสเซียนะครับ ทางด้านแม่ค้าเพิ่นก็ว่าสิสอบถามทีมงานเพิ่นให้นะครับ ก็เลยได้วางสายไป พอที่นี่ก็ติดต่อผมกลับมานะครับผมบอกว่า อ่าสิเอาบ่นะครับผม ตัวละบาทยี่สิบตังค์ บอกง่ายๆนะครับผมเพิ่นก็ไปรับมาตัวละบาทนะครับผมมาขายผมบาทยี่สิบนะครับ กินหัวคิวผมไปยี่สิบตังค์นะครับผม ทั้งๆที่ซื้อขายกัน มาเป็นประจำนะครับ พอที่นี่ผมก็เลย วางสายกับเพิ่นนะครับผมแล้วก็โทรสั่ง ลูกปลาพันธุ์ปลากับอีกแม่ค้าท่านหนึ่งนะครับ เพิ่นให้ผมได้ตัวละบาทนะครับผมปลาดุกพันธุ์รัสเซีย พอตกลงราคากันได้กับแม่ค้าเจ้าใหม่นะครับผมก็เลย นัดรับกันนะครับ พอนัดเวลากันแล้วนะครับผมผมก็เลยออกไปเอาปลานะครับผม ระยะทางจากบ้านผมไปเอาปลานี่ห่างกันอยู่สี่สิบกว่ากิโลเลยนะครับ แต่บทสรุปสุดท้ายนะครับผม แม่ค้าเพิ่นก็บ่มาส่งปลาผม เพิ่นบอกว่าเพิ่นเตรียมของบ่ทันนะครับผม เพิ่นออกไปขายของอยู่ตลาดนัดอยู่นะครับ สรุปแล้วเบิดมื้อนะครับผม ผมก็บ่ได้พันธุ์ปลานะครับ คนหนึ่งก็หักหัวคิวผม อีกคนหนึ่งก็ผิดนัดนะครับผม บ่มาส่งพันธุ์ปลา เสียเวลา เสียเงินค่าน้ำมันพร้อมนะครับ สิ่งที่ผมอยากออกมาเว้าก็คือนะผม อยากให้พ่อค้าแม่ค้ามีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าแหน่นะครับผม มื้อนี้ผมอาจจะลงปลาบ่หลายนะครับผม แต่ถ้ามื้อใดโครงการที่ผมอ่าวางไว้สำเร็จขึ้นมานะครับ บ่แน่นะครับผม ลูกค้าขาจรคือผมนี่ ต่อไปอาจสิเป็นลูกค้าขาประจำของเจ้าก็ได้นะครับ ผมก็เลยคิดซะว่านะครับ ในระหว่างที่โครงการของเรายังบ่สำเร็จนี่ก็ถือว่าเป็นการคัดพ่อค้าแม่ขายที่บ่ซื่อสัตย์กับเรานี่ออกไป บ่ว่าสิเป็นการหักหัวคิวนะครับ การหลอกให้เราออกไปรับลูกปลาพันธุ์ปลาแล้วบ่มาส่งนะครับผม หรือว่าการเอาพันธุ์ปลาที่บ่สมบูรณ์มาจำหน่ายให้เราจั่งซี้นะครับ ในระหว่างนี้ก็เป็นการคัดกรองพ่อค้าแม่ขายนำนะครับ คือเวลาเราซื้อพันธุ์ปลาเราก็อยากได้พันธุ์ปลาเต็มจำนวนนะครับผม ในบางครั้ง คือเราคุยกันว่า อ่า ซื้อพันธุ์ปลาหกพันโตจั่งซี้นะครับผม เราก็อยากได้หกพันโตนะครับ นะครับ เพราะว่าหยังว่าติ เพราะว่าเงินเราก็จ่ายเต็มแม่นบ่ล่ะ พันธุ์ปลาเราก็อยากได้มันครบนะครับ เพราะว่าพันธุ์ปลาบางเทื่อนะครับผม เพิ่นก็บ่ได้นับโตนะ เพิ่นก็สิชั่งน้ำหนักแหน่นะครับผม ตวงเอาแหน่นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมอ่าประสบพบเจอนะครับผม เป็นประสบการณ์ของผมเองนะครับ ก็เลยเอาออกมาแชร์ออกมาเว้าสู่กันฟังนะครับผม มันก็เป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับผมของเกษตรกรเรา สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้นำแหน่เด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปดีๆ ใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ